สวัสดีค่ะ พามาชมชายชลของเรานะคะ มีอยู่หนึ่งต้นค่ะ ซื้อมาตอนต้นเล็กๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตเริ่มใบใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ใบนี้ก็ คลี่เต็มใบแล้วนะคะ แล้วก็กัดสีแดงสวยมากเลยค่ะ เราเอามาอบในถุงนะคะ นี่ก็เริ่มกัดใบแล้วนะคะ อันนี้เริ่มกัดใบแล้ว สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้หนูโตไว้มาอวดพี่ๆอีกทีหนึ่งนะคะ ชายชล